ผมให้กำลังใจคุณทักษิณนะครับผมให้กำลังใจคุณนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนนี้ผมสงสารคุณจริงๆคุณกำลังตกนรก คุณตกนรกในขณะที่ใจมันร้อนอยู่ตลอดเวลานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสอนว่า ดูคนอย่าดูภายนอกดูละครอย่าดูภายนอกดูที่เปลือกดูว่าคนคนนี้เหมือนเหมือนมีความสุข สิ่งที่เห็นยากที่สุดไม่มีใครบอกตัวคุณเองหรอกนอกจากตัวคุณเองครับคุณดูตัวคุณเองชีวิตคุณเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้นะนั่นคือผลงานของคุณทั้งสิ้น มีคนเป็นละล้านที่มาด่าคุณ
น้องคุณ
แล้วถามว่าคุณทุกข์หรือเปล่าในขณะนี้เนี่ย นะอย่าว่าแต่ตายตกนรกนะ คุณตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายแล้ว ในขณะนี้คุณตกนรกอยู่ มีทางเดียวนะที่คุณจะรอดพ้นจากตรงนี้ได้ ผมให้กำลังใจคุณนะ คนศึกษาธรรมะมาตั้งเยอะแยะแล้วเอาธรรมะมาปฏิบัติให้มันส่องเข้าไปในใจ ให้คุณเห็นตัวคุณเองแล้วคุณเอาชนะกิเลส กิเลสตอนนี้ที่มันใส่หัวคุณนะไปมึงไปเอาอำนาจไปมึงไปเอาความร่ำรวยมามึงไปเอาความโลภ คุณถูกกิเลสใส่หัวจนกระทั่งหัวปักหัวปั๊มจนโงหัวไม่ขึ้นตั้งสติ ตั้งสติหน่อย คุณหยุดได้คนเดียวเนี่ย <coughs> คนทั้งโลกดีขึ้นเลยนะ
ค่ะ
ผมบอกด้วยความปรารถนาดีจริงๆด้วยใจจริงๆเลย คุณเปลี่ยนจิตนิดเดียว ดูตัวคุณเองเนี่ย ให้กำลังใจคุณนะถ้าเบิกคุณเอาชนะกิเลส ในตัวของคุณเองได้ โลกมันเปลี่ยนเลยประเทศไทยจะเปลี่ยนไปเยอะเลย นะคุณตัดสินใจ คนเป็นต้นแบบตั้งเยอะแยะนะ คนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเขาบริจาคเงิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นสาธารณกุศล วอร์เรน บัฟเฟตต์นะร่ำรวยอันดับที่สองเขาบริจาคเงินล้านล้าน เพื่อเป็นสาธารณกุศลเงินที่คุณมีอยู่เนี่ยตายไปเนี่ย คุณเอาไปไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว คุณเอาเงินที่คุณมีอยู่เนี่ย นะตั้งเป็นกองทุนในการพัฒนานักการเมือง ให้นักการเมืองเป็นนักการเมืองที่ดี ให้ข้าราชการ <coughs> เป็นข้าราชการที่ดี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทำหน้าที่อย่างถูกต้อง นะ แล้วสิ่งอะไรที่คุณทำผิด คุณยอมรับ ด้วยความเป็นลูกผู้ชาย แล้วคุณจะสง่างามมาก นะ คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณมาอยู่ในคุกในเมืองไทยเนี่ยคุณยอมติดคุกนั่นแหละคือสวรรค์ของคุณคุณจะพ้นจากคุกทางจิตวิญญาณที่คุณติดอยู่ขนาดนี้ คุณทำอย่างเงี้ยแล้วคุณมาบริวารของคุณนะ ให้ทำตัวเป็นคนดี นะเปลี่ยนจิตวิญญาณสมัย เราจะมาสร้างสังคมเนี่ยให้ดี ให้เป็นแบบอย่างของโลกให้ได้คุณสามารถเปลี่ยนสังคมได้ได้เลย ถ้าคุณเปลี่ยนใจตั้งแต่วันนี้แล้วคุณจะพ้นจากคุก ทางวิญญาณ ที่ขังคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ห่วง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เนี่ย ท่านห่วงนะพระสยามเทวาธิราชเนี่ยท่านห่วง
ค่ะ
รัชกาลที่ห้าห่วงห่วงกลัวว่าลูกหลานจะฆ่ากันตาย นะ ท่านห่วงทุกคนนะครับ นะเพราะฉะนั้นท่านไม่อยากให้เห็นเกิดกาลิยุค ถ้าคนเราเนี่ยตราบใดเนี่ยถ้าเผื่อยังอำนาจของความโลภ ยังถูกครอบงำนะด้วยความโลภอยู่เมื่อไหร่ นะครับเมื่อนั้นนั่นแหละนะจะเกิดกาลิยุคในบ้านเรา นะ ถ้าเผื่อคุณรู้จักเย็นขึ้นมานะลดลงไปลดลดไอ้ความตัวตนของเราลงไป คุณจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขจริงๆถ้าจิตคิดเป็นผู้ให้ลดความเป็นผู้เอาลงมาแล้วเปลี่ยนชีวิตเป็นผู้ให้ซะ แล้วเอาธรรมะมาปฏิบัติจริงๆที่ตะกี้ที่เราบอกว่านะการที่มีคนมาด่าคุณเป็นละล้านคนเนี่ยหลายล้านคนที่เขาด่าคุณขนาดเนี้ย มันเป็นสิ่งที่คุณได้ทำไว้แล้วทั้งสิ้น คุณไปโกรธเขาไม่ได้เลยนะ ในทางธรรมเนี่ยคุณโกรธเขาไม่ได้เลย คุณต้องขอบคุณเขา คุณต้องขอบคุณเขาที่เขามาให้ชดใช้กรรมเพราะมันเป็นโอกาสทองของคุณจริงๆ ที่คุณได้ชดใช้กรรมมากมายขนาดเนี้ย นะขอบคุณเขาที่เขามาให้ชดใช้กรรมและขอโทษด้วยที่เคยกระทำสิ่งเนี้ยกับเขามาก่อน ถ้าคุณขอโทษด้วยใจ ขอบคุณเขาด้วยใจกรรมคุณจะขาด สิ่งที่คุณทุกข์อยู่ในใจที่มันร้อนอยู่ในใจตอนนี้มันจะหายไปหมด แล้วคุณก็เอาเงินเป็นการบริจาคทานครั้งยิ่งใหญ่ นะให้กับเป็นกองทุนอะไรก็แล้วแต่พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของคน ซึ่งเหมือนเพื่อนกับผมซึ่งเป็นด็อกเตอร์ ซึ่งตาย แล้วเขาก็มาบอก กับผมว่าให้ช่วยไปบอกกับเมียให้ซื้อนาฬิกา
อืม
ไปติดที่ที่หอที่ตั้งศพเขาทีนึง
ค่ะ
เพราะชีวิตเขาผิดพลาดเรื่องเวลา
อะฮะ
เพราะฉะนั้นนะถ้าเผื่อคุณรู้ว่าคุณผิดพลาดในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม คุณตั้งกองทุนสักกองทุนหนึ่งเพื่อให้เขาไปพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักการเมือง ของข้าราชการนะของลูกหลานให้เป็นคนดีนะขึ้นมา มันจะช่วยลดกรรมของคุณได้เลยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้าถ้า ไม่มีใครบอกได้นะนอกจากตัวคุณเองคุณรู้เลยนะว่าคุณทำอะไรไว้ไม่มีใครรู้ว่าลึกๆนะคุณทำอะไรไว้
คุณ
ถ้าเผื่อคุณเห็นตัวเองสิ่งที่เห็นยากที่พระเจ้าบอกสิ่งที่เห็นยากที่สุดของมนุษย์คือความชั่วและความเลวของตัวเอง
ของตัวเอง